ทำอย่างไรให้เราเป็นหัวหน้าที่อารมณ์ดี ทำอย่างไรให้เราเป็นหัวหน้าที่อารมณ์ดีนะครับหลักการข้อแรกก็คือว่าเราต้องอยู่ใกล้กับคนอารมณ์ดีนะครับเราอยากเป็นหัวหน้าที่อารมณ์ดีเราต้องอยู่ใกล้กับคนที่อารมณ์ดี นะครับนั่นหมายความว่าไงที่บ้านก็ต้องเป็นคนที่มีแต่คนที่อารมณ์ดี นะครับมาที่ทำงานเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับคนที่อารมณ์ดีนะครับฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่อารมณ์ไม่ดีเราก็เดินหนีซะ นะครับเพราะนั้นอยากจะเป็นหัวหน้าที่อารมณ์ดีต้องอยู่กับคนที่อารมณ์ดี นะครับข้อต่อมาก็คือว่าคราวนี้ฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ดีให้ได้ ฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ดีให้ได้หมายความว่ายังไงหมายความว่า ยังไงก็แล้วแต่คุณต้องฝึกตัวคุณเองให้มีอารมณ์ดีหมายความว่าคุณต้องรู้ว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดีแล้วคุณต้องทำยังไงคุณต้องแก้มันต้องจัดการกับมันต้องสร้างทุกวิธีทางที่จะทำให้คุณอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นอารมณ์ดีเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับหัวหน้างาน หัวหน้างานถ้าอารมณ์ไม่ดีนะครับลูกน้องไม่โอเคเลยอะลูกน้องไม่ชอบคุณแน่นอน นะครับลูกน้องไม่ happy และในที่สุดวันหนึ่งอย่าลืมนะครับคุณจะนำอารมณ์ที่ไม่ดีของคุณเนี่ยไปลงกับที่ลูกน้อง พอเมื่อไปลงกับลูกน้องแล้วลูกน้องไม่ happy เขาก็ไม่ทำงานกับเรา นะครับนั้นฝาก พี่ๆน้องๆเอาไว้นะครับหัวหน้าจะต้องมีคุณสมบัติข้อหนึ่งคืออารมณ์ดี อารมณ์ดีนะครับฝึกเลย ฝึกเลยนะครับ อยู่กับคนที่อารมณ์ดีแล้วต่อมาอย่าลืมสร้างตัวเองให้อารมณ์ดี นะครับอันหนึงนะครับเทคนิคส่วนตัวของอันหนึงของผมที่ผมใช้ก็คือว่า เมื่อเรารู้ตัวนะครับว่าเราอารมณ์ไม่ดี ผมจะไปเข้าห้องน้ำผมจะเดินไปบริเวณตรงอื่นเลยครับที่ไม่ต้องยุ่งกับใคร แล้วพอเราอารมณ์ดีเราจะกลับมาคุย นะครับอารมณ์ดีเราจะกลับมาคุย นะครับแต่ว่าต้องฝึกนะครับว่า แรกๆเราอาจจะเดินไปนานหน่อยนะ5นาทีจนกว่าเราอารมณ์ดีแต่ต่อมาเราต้องให้เหลือให้ได้3นาทีต่อมาเราต้องเหลือให้ได้2นาทีต่อมา2นาทีเหลือ1นาที นะฮะเรารีบกลับมาแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนได้คือว่าอารมณ์ไม่ดีตรงนั้นนะปั๊บเดียวหายแล้วมันต้องฝึกตรงนี้ให้เราอารมณ์ดีตรงนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับลูกน้องชอบอยู่กับลูกหัวหน้าที่อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอารมณ์ไม่ดีคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีอารมณ์ดีภายในเวลารวดเร็วถ้าไม่งั้นทำไมครับ มีปัญหาในการทำงานอย่างแน่นอนฝึกนะครับฝึก อยากให้ทุกคนอารมณ์ดีอารมณ์ดีแล้วเราจะมีความสุขนะครับงานทุกอย่างจะสำเร็จได้เพราะเราอารมณ์ดีฝึกไว้อารมณ์ดีท่องไว้ท่องทุกวันอารมณ์ดี ลมดีแล้วลมดีอีกนะฮะสวัสดีครับ